เราไม่รู้ว่ากฎหมายของเขาเป็นยังไงนะกฎหมายอาคารว่าแบบเขาต้อง setback หรือว่าอะไรยังไงเขา ช่องเปิดเขาต้องห่างจากรั้วอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่า มันเหมือนเป็นบ้านที่ผิดกฎหมายทั้งหมดเลย <laughs> ถ้ามันตั้งอยู่ในประเทศไทยเนาะ อันนี้เอาไปดูเล่นๆแล้วกันว่าเอ้ย บ้านที่มันผิดกฎหมายที่แบบถ้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยมันน่าอยู่แค่ไหน วันนี้จะพาไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นประเทศที่ กฎหมายอาคารเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าบ้านเขาเจ๋งมากเลย <laughs> เออ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรเท่านั้นนะ แต่ว่า ด้วยพื้นที่ขนาดเล็กแค่นี้เขาสามารถทำให้มันมีพื้นที่สวน มีความน่าอยู่ของพื้นที่ได้ยังไงเราไปดูกันนะครับ ถ้าดูจากแปลนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายมากๆ เป็นบ้านคล้ายๆบ้านแฝดแต่ว่าเขาแบ่งครึ่งหนึ่งเพื่อมาทำบ้านหลังนี้ หน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นการที่หันด้านยาวเนี่ยมาปะทะฝั่งที่เป็นถนนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามบ้านเป็นเพื่อนบ้านนะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเขาทรีตตัวกำแพงของบ้านเนี่ยเหมือนเสมือนผนังบ้านของเขาเลย มีการเจาะช่องเปิด มีการ ใช้พื้นที่ตรงนั้นได้อย่างเต็มพื้นที่ ตัวบ้านเนี่ยจะวางชิดทางด้านฝั่งหนึ่งของพื้นที่ แต่ว่าก็จะเหลือพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่สวน ถ้ามองจากแปลนเนี่ยเราจะเข้าใจและรู้สึกได้ถึงแนวคิดของของการออกแบบที่มันชัดเจนมากๆ อย่างรูปแปลนรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยมันแทบจะละลายหายไปกับสวนเลย ดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นแบบชั้นไหนอะไรยังไง มีผนังตรงไหนเนาะ แต่ว่าพอมาดูที่ผลที่มันออกมาจริงๆ มันก็สื่อสารอย่างนั้นจริงๆ ถ้าจะใช้คำที่เขาเคยใช้กันมาก็คือเป็น inside out outside in เนาะ เหมือนอยู่ข้างในก็รู้สึกว่าเป็นพื้นพื้นที่เดียวกันกับข้างนอก แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันยังเชื่อมต่อข้างในอยู่ หนึ่งคือใช้กระจกสูงจากพื้นถึงฝ้า ด้วยตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างคอนกรีตพื้นไร้คานนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคานหรือว่าอะไรหนาๆมาขั้นระหว่างพื้นกับฝ้าเลย ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่มันเป็นเพลนกระดาษของพื้นและผนังมาลอยอยู่นะ แล้วก็เอากระจกเนี่ยมาขั้นกลาง ถ้าเทียบกับบ้านทั่วไปที่มันต้องมีเสา มีคานที่แบบหนาๆ มันก็จะรู้สึกว่ามันมาบดบังบางความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะต้องเชื่อมต่อข้างนอก อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาใช้การที่เขาเซตผนังออกไปจากแนวของเสา มันจะทำให้รู้สึกว่า กรอบหรือว่าหน้าต่างเนี่ยมัน เปิดโล่งแล้วก็มันสามารถเปิดมุมมองได้ดีกว่าการที่เราเอากระจกวิ่งมาชนเสาปึ้งแล้วค่อยวิ่งต่อไปอีกทีหนึ่ง มันเป็นวิธีการที่ทำให้รู้สึกว่า planning มันโล่ง แล้วก็ผนังเนี่ยมันดู separate หรือว่าแยกจากกันอย่างแท้จริงนะ อีกอย่างที่น่าสนใจคือบ้านหลังนี้ใช้วัสดุได้แบบ ไม่ใช่วัสดุแพง วัสดุอิฐที่เห็นเนี่ยเป็นวัสดุที่อิฐเก่าที่ทำการทุบ ตัวบ้านเก่านะฮะ เขาก็พยายามทุบออกมาให้มันอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็มาเรียงใหม่ ในรูปแบบใหม่ที่เห็นนี้นะ ถ้าอธิบาย planning ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ เอ่อ public ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทานข้าว pantry ครัว ห้องน้ำต่างๆ แต่พอขึ้นไปชั้นบนก็จะเป็นส่วนของห้องนอน จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนด้วยกันสำหรับ สอง ครอบครัวเนาะ โดยพื้นที่ชั้นบนเนี่ยเขาค่อนข้างออกแบบให้มันเป็นลักษณะที่แต่ละห้องเนี่ยปิดมิดชิด มีช่องเปิดเท่าที่จำเป็น เน้นให้เกิดความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาพยายามเปิดให้มันมากที่สุด สามารถ connect กับเพื่อนบ้าน connect กับถนน กับชุมชน กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา อีกประเด็นที่น่าสนใจเลยคือเรื่องการที่เขาคิดถึงเรื่องมุมมองของการมองออกไปข้างนอก ก็จะเห็นว่าบ้านเนี้ยมันมันไม่ใช่บ้านที่มันตรงๆนะ มันมีการบิดมุม การวางห้องที่มันเฉียง การปาดผนังให้มันเฉียง ตรงเนี้ยเขาคิดถึงเรื่องของมุมมองที่มองออก เขารู้สึกว่าการที่มองออกไปแล้วมันปะทะกับบ้านที่อยู่ตรงข้ามแบบตรงๆเลยนะ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่เป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นเขาจะเกิดการบิดมุมมองของห้องไม่ให้มองออกไปตรงมากนัก เพราะฉะนั้นมุมมองที่มองออกไปมันจะเป็นมุมที่เฉียงแล้วก็ทะแยงกันไปมา ทำให้เกิดความรู้สึกที่มันเป็นส่วนตัว มากขึ้น โดยวัสดุเขาเอามากรุที่ผนังด้านนอกบริเวณชั้นสองนะฮะ ถ้ามองไกลๆเราก็จะรู้สึกว่ามัน เอ๊ะ วัสดุอะไรนะมันช่างดูเบาแล้วมันให้เอฟเฟกต์ที่ที่มันน่าสนใจ คือตอนกลางวันเนี่ยที่มีแดดจ้าๆ มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าตัว facade เนี่ยมันชัดเจนนัก มันก็เหมือนจะเป็นอะไรที่มันโปร่งๆบางๆมาแปะไว้เป็นคลื่นนะ แต่ว่าพอตกกลางคืนมีการให้แสงเข้าไป มัน ให้อีก mood หนึ่ง มันให้ความรู้สึกที่มันเป็นของแข็งมากขึ้น โดยวัสดุตัวนี้มันคือตัวแผ่นเหล็กที่เอามาเจาะรูหรือว่าเป็นแผ่น perforate นะฮะ อีกวัสดุหนึ่งที่ให้ mood ใกล้ๆกันนั่นก็คือเหล็กขีด แต่ว่าราคาก็จะถูกลงมาหน่อย ก็อันนี้เป็นวัสดุที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็คนไทยอาจจะยังใช้กันน้อยอยู่สำหรับ การมาทำเป็นบ้านพักอาศัยเนาะ แต่ว่าดูจากเคสนี้แล้วก็ เออ มัน มัน มันไม่แย่ มัน มันดูดีมากเลย เป็นบ้าน หลังเล็กๆอีกหลังหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันมีความขี้เล่นรวมกับความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวเนอะมันไม่ได้ดูเนียบมันไม่ได้ดูแบบ เกินเอื้อมสักเท่าไหร่นักแล้วก็ที่สำคัญเลยมันดูน่าอยู่มากๆ ก็ น่าจะเป็นอีกหลังที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะมีบ้านตอนนี้นะ ผมเองมองไปมองมาก็แบบเอออยากจะมีบ้านแบบนี้สักหลังนะ โอเคหลังต่อไปจะเป็นหลังไหนก็ติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ